ยังยังอีกยังยัง
เอาตรงนี้ใช่ไหม ที่ตายอยู่ตรงนี้ อ๋อเหรอก็เห็นให้มันถอยหลังถอยหลังอยู่เรื่อยนี่ มันจะตกคลองแล้วมันจะตกน้ำแล้ว เอาตรงนี้นะ มั่นใจ เอาเข้ามาแล้วก็สาดน้ำใส่จระเข้ผู้ปอบประชมใจครับให้จระเข้มันใจเย็นใจเชิญ จากการชมว่าคุณหมอของเราครับจะนำศีรษะเข้าไปเก็บไว้ฝากไว้ที่ปากเจ้าจระเข้ได้กันหรือเปล่า เดี๋ยวประกอบเก็บกดชัตเตอร์กันได้เลย อาปากจระเข้ขึ้นมากว้างอาปากจระเข้ขึ้นมาสูงสูงอย่าพลาดพลั้งเชียวนะหมอ ไม่ใช่อะไรนานๆน้องๆหนูๆเข้ามาเที่ยวบึงฉวากพลาดพลั้งขึ้นมาน้องๆหนูๆจะไม่ดูโชว์จระเข้จนเป็นหนุ่มเป็นสาวเลยนะเออรีดน้ำออกหมดรีดเหงื่อออกให้ด้วยหยดมาเต็มเดียวเท่านั้นนะคุณหมอชะตาชีวิตเปลี่ยนไปเลยนะ จากคนที่ว่าเดินเหินไปโน่นนี่นั่นได้ ต่อไปมันจะนั่ง